สวัสดีครับ ผมก๊อฟจากช่อง ทู บี Graphic นะครับ วิดีโอนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ของการสอนใช้งาน Canva เบื้องต้นนะครับสำหรับเนื้อหาโดยรวมเนี่ยสามารถคลิกดูที่รายละเอียดของวิดีโอได้เลยครับ
การค้นหา ในหน้าแรกเราสามารถใช้ช่องค้นหา ค้นหาเทมเพลตที่เราต้องการรวมไปถึงชนิดย่อยๆของเทมเพลตนั้นๆได้นะครับ เช่น ถ้าเราจะค้นหาเทมเพลตของ ไอ จี หรือ Instagram เราก็ search คำว่า Instagram ลงไปนะครับ เราก็จะเจอกับเทมเพลตจำนวนมาก ทั้งแบบที่ฟรี แล้วก็แบบที่มีไอคอนรูปมงกุฎหรือว่าไอคอนรูปค่าเงิน ซึ่งนั่นจะหมายถึงมันเป็นส่วนหนึ่งของ Canva Pro ที่ต้องจ่ายเงินเพื่อใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะดูเฉพาะเทมเพลตที่เป็นแบบฟรีนะครับ ก็ให้เราเลือกที่ปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่าฟรีและ Pro นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นคำว่าฟรีอย่างเดียว จากนั้นเราก็เลือกเทมเพลตที่เราชอบนะครับ หนึ่งอัน หลังจากที่เราเลือกเทมเพลตแล้วนะครับ เราก็จะมาอยู่ในหน้าของส่วนแก้ไขนะครับ ซึ่งเราก็จะมาทำการ search หาของหาองค์ประกอบกันอีกทีนะครับ โดยนะครับปุ่มตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกโทนสีของ Object หรือว่าองค์ประกอบต่างๆ ที่เราอยากจะค้นหาได้นะครับ ถ้าผมกดเป็นสีเขียวเนี่ย ปึ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นโทนเขียวมาให้เลือก ประมาณนี้นะครับ นะครับ ถ้าเป็นภาพถ่ายแล้วเลือกสีเขียวก็จะขึ้นมาแต่ภาพถ่ายสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเราลองมา search หารูปแมวกันนะครับ สมมุติว่าเราชอบรูปแมวรูปนี้นะครับ แล้วเราเอาเมาส์เนี่ยไปจ่อด้านบนของรูปภาพ มันก็จะมีจุดไข่ปลาขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกที่จุดไข่ปลาแล้วก็เลือกที่คำว่าดูสิ่งที่คล้ายกันนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอกับภาพแมวตัวอื่นหรือว่าตัวเดียวกันนะครับ ในสไตล์ที่คล้ายกันให้เราเลือก หรือว่าบางทีเนี่ยถ้าเป็นอันอื่นนะครับ มันก็อาจจะเป็นภาพสัตว์อื่นไปเลย แต่ว่าเป็นสไตล์เดียวกันนะครับ อย่างภาพนี้นะครับ เราคลิกที่คำว่าดู collection นะครับ ปุ๊บเราก็จะเจอกับสัตว์ชนิดอื่นที่เป็นสไตล์เดียวกับภาพแมวที่เราเลือกไว้ตอนแรกนะครับ แล้วก็ที่เมนูด้านข้างตรงนี้นะครับ ที่เป็นปุ่มให้เราหาพวกองค์ประกอบต่างๆ หรือว่ารูปภาพข้อความเนี่ย เราสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ สมมติถ้าเกิดว่า สี่ห้า อันเนี่ยเรายังไม่พอใจนะครับ ให้เราคลิกที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ สมมติว่าชอบ background นะครับ ก็เลือกที่ background มันก็จะมีปุ่ม background นะครับ เพิ่มมาตรงนี้ หรือว่าเลือกที่วิดีโอนะครับ ปุ่มวิดีโอมันก็จะเพิ่มมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานมันแล้ว เราก็สามารถที่จะลบออกไปได้นะครับ ก็คือเราสามารถปรับแต่งให้มันเหมาะสมเข้ากับ workflow หรือว่าเข้ากับระบบการทำงานของเราให้มันสะดวกมากขึ้นได้ครับ